สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์เรื่อง Wi-Fi บน Facebook เราสามารถติดตั้ง Wi-Fi ฟรีแล้วทำให้เพจของเราติดผลการค้นหาแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันอยู่ในหัวข้อใด ผมเชื่อว่าหลายคนใช้ลูกเล่นนี้เพื่อตามหา Wi-Fi ฟรี ร้านอาหาร ร้านกาแฟ โรงแรมที่พัก แล้วในส่วนการติดตั้งมีสอนนะครับ ไปทีละขั้นตอนครับ ลูกเล่นที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั้นคือตรงนี้ครับ เลื่อนลงมา จะอยู่ในส่วนการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ประสิทธิภาพของ Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตมือถือ คุณผู้ชมสามารถใช้ลูกเล่นนี้ตามหา Wi-Fi ฟรีจากร้านกาแฟ โรงแรมที่พัก หัวข้อนี้สำคัญสำหรับเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านนวด ร้านโรงแรมที่พัก ร้านขายสินค้าต่างๆนะ กดตั้งค่ากดนู่นกดนี่นะ แต่ว่าผมจะโฟกัสเฉพาะเรื่องที่สำคัญนะ สลับมาที่โหมด Wi-Fi สาธารณะ หัวข้อนี้ครับ การแก้ไข แก้ไขสถานที่ สมมุติคุณอยู่ในจังหวัดอุดรธานี ถ้าต้องการเจาะจงมากกว่านั้น อย่างเช่น เซ็นทรัลอุดรธานี เจาะจงลงไปได้นะครับ มันแคบลงไปนะครับ สมมุติ ผมยกตัวอย่าง อุดรธานีครับ บริษัทห้างร้าน โรงแรมที่พักต่างๆ ก็จะโชว์ขึ้นแบบนี้ครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการติดตั้งนะ เข้าไปในเพจ กดตั้งค่าเพจ ข้อมูลเพจ เลื่อนลงไปหัวข้อนี้ครับ Wi-Fi ครับ เพิ่มชื่อเครือข่าย เพิ่ม เพิ่มสถานะ Wi-Fi ถ้าคุณแจกฟรีนะ คุณก็มีโอกาสที่จะอยู่ในผลการค้นหาที่ดีมากๆนะครับ ร้านกาแฟ ร้านขายสินค้า โรงแรมที่พักต่างๆ หัวข้อนี้ครับ มี Wi-Fi ฟรี ติ๊กได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่าระบบผลการค้นหา เขาจะให้ทุกเพจหรือเพจที่สามารถเช็คอินได้ ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างจุดเช็คอินเพจ ก็หมายถึงการลงรายละเอียดให้ครบ แผนที่นะครับ สรุปว่ามันมีหลายขั้นตอนมากๆนะครับ รวมไปถึงการกระตุ้นให้หน้าม้าเข้ามากดเช็คอินหน้าเพจ และกระตุ้นอย่างอื่นไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องในในช่วงท้ายเกี่ยวกับการรีวิวสร้างจุดเช็คอินนะใครหรือใครไม่มีเวลาทำแจ้งผมเข้ามาเบอร์โทรผมมุมซ้ายหน้าจอรับผมรับทำให้นะครับ ราคาไม่แพงครับ แล้วคุณเปิด เปิด Wi-Fi ให้ผู้คนเข้าใช้แบบฟรีๆ ผมเชื่อว่า ต้องติดผลการค้นหาแน่นอนครับ เนื่องจากจุดเช็คอินเพจถ้าติดผลการค้นหาแล้ว ใครที่ search ในหน้าแรก ข้อนี้ครับ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ผู้คนก็จะเข้ามาแล้วกดปุ่มเช็คอิน แล้วพิมพ์ชื่อร้านของคุณ ผมสร้างเพจชื่อว่าสร้างจุดเช็คอิน รับดูแลเพจ ครับ นี่เป็นเช็คอินเพจนะครับ มีผู้คนเข้ามาเช็คอินแล้ว เก้าสิบสี่ ครับ เป็นเพจเกี่ยวกับการรับทำจุดเช็คอินนะ ผมลอง search มันก็เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็ลองลองไปติดตั้งในเพจของคุณนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดต้องการตามหา Wi-Fi ฟรีก็ ทำตามขั้นตอนที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ อยู่ในหัวข้อความเป็นส่วนตัว แล้วเจอกันคลิปต่อไปช่วงท้ายครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ